สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นฮอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกตัวนะครับ ก็จะแบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายละห้า กรณีก็กำลังเข้าสู่เกมนะครับ กรณีเป็นจุดเกิดของแต่ละทีมนะครับ จะเป็นบ่อน้ำครับ ก็จะแบ่งเป็นฝั่งสีเขียวกับฝั่งสีแดงครับ อันนี้ก็จะเข้าป่ามาปักหวานไม่ไม่ให้คีฝั่งศัตรูเกิด อันนี้อยู่ที่เลนนะครับ เลนประจำเลนใครเลนมันก็จะมีประมาณมีสามเลนนะครับ มีซ้ายกลางแล้วก็ล่างนะครับ นี่ก็กำลังตี creep เพื่อเก็บเลเวลนะครับ skill จะมีอยู่สี่ skill นะครับ ก็ skill ที่สี่จะได้ตอนเวลหกนะครับ เพราะเป็น ulti หรือท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ก็เป็น อครับ อก็การปะทะกัน นี่ก็เลือดเลือดหมดถ้ากับฐานก็สามารถไปฟื้นฟูเลือดกับ mana ได้ เลือดจะเป็นหลอดสีแดง mana จะเป็นหลอดสีฟ้านะครับ ก็สามารถซื้อของได้นะครับ ก็กด B นะครับ นี่ก็มาทำลายป้อมของฝั่งศัตรูนะครับ นี่ก็ป้อมฝั่งศัตรูเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นการตีปันแหลกของศัตรูนะครับ ถ้าตีบ้านของศัตรูแตกทั้งหมดก็จะชนะนะครับ อันนี้เป็นคองนะครับ เพื่อถ้าคองตายก็จะได้เกิดใหม่ อันนี้ก็จบแล้วครับ บ้านศัตรูแตก ทำไมถึงเล่นเกมนี้นะครับ ก็เกมนี้ก็มีมีทั้ง tank sup carry ก็เลยเลือกเล่นเพราะเป็นทีมนะครับ อันนี้เป็น Lean Canvas ของเกมฮอนนะครับ เอ่ออันดับหนึ่งจะเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตั้งแต่เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเล่นได้ ต่อไปอันที่สองนะครับ ก็เป็นปัญหานะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์มีการ delay บ่อย แล้วก็อาจจะหลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์บ่อย สามนะครับ เอกลักษณ์ของเกมฮอนก็เป็นมีตัวละครหรือฮีโร่นะครับ เยอะ แล้วมีร่างอวตารที่ออกแบบเป็นพิเศษให้ผู้เล่นผู้เล่นเลือกซื้ออย่างหลากหลาย แล้วก็อันที่สี่นะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็ก่อนเล่นก็ควรจะตรวจสอบกับคอมพิวเตอร์ว่าสามารถรับกับตัวเกมได้ได้ไหม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการเล่นเกิดการกระตุกนะครับ อันดับต่อมานะครับ อันที่ห้านะครับ เป็นช่องทางการโปรโมทของเกมนะครับ ก็เป็นตามรายการใน YouTube ดังๆนะครับ เช่น วี อาร์ Soul ก็อันที่หกนะครับก็เป็น รายได้นะครับ ก็เป็น จากการเติมเงินซื้อ ร่างอวตารของผู้เล่นนะครับ ต่อไปอันที่ เจ็ดนะครับเป็น เงินทุนนะครับ ก็เป็นมาจากธนาคารเงินส่วนตัวแล้วก็สปอนเซอร์นะครับ อันที่แปดนะครับก็เป็นจุดเด่น ของเกมฮอนครับก็เป็นร่างอวตารหรือตัวละครเยอะ หรือไม่ก็ ร่างอวตารที่ทำออกมาออกมา จาก หนังการ์ตูนต่างๆทำมาเป็นฮีโร่นะครับ ต่อไปก็อันที่เก้าสุดท้ายครับข้อได้เปรียบก็เป็นร่างอวตารพิเศษ หรือร่างอวตารที่ออกแบบมาเยอะ สามารถ แล้วก็ผู้เล่นสามารถพูดไมค์คุยกับทีมได้ ครับก็หมด เพียงเท่านี้นะครับ